เอาเลยครับผมเราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโหมดดู Real Time นะครับต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบดูในโหมดดู Real Time มากๆเลยนะครับเนื่องจากสองฝั่งเนี่ยมันตัวละครคือเท่าเทียมกันนะครับไม่มีใครแบบเติมเยอะกว่าเติมน้อยกว่านะครับคือตัวละครเนี่ยเท่าเทียมกันมาก แล้วก็เรื่องการต่อสู้เนี่ยผมมองว่ามันกว่าในการต่อสู้แบบปกติด้วยนะครับโอเคในวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูการต่อสู้ในโหมดดู Real Time นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามีการต่อสู้ที่หลากหลายครับไม่ใช่ว่ามีตัวละครอย่างด้วงอย่างเดียวนะครับมีตัวละครหลากหลายมากๆโอเคก็นี่จะเป็นการพากย์สดนะครับก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับเป็นคู่ที่ผมเนี่ยอยากดูนะครับกับตัวละครอย่างเจ้าบาคุซันกับเลิศอันตินั่นเองนะครับนี่ฮะเป็นแต้มระหว่าง สองพันเจ็ด สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กับ สองพันหกร้อยหกสิบสามนั่นเองนะครับก็คือพลังเนี่ยค่อนข้างจะเท่าเทียมกันนะครับเป็นการไต่แรงขึ้นมาค่อนข้างจะสูงแล้วนะฮะโอเคเลือกตัวมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวละครอย่างปู่บอมนะครับเกียโรมัมมี่ครับบาคุซันร่างปีศาจอัศวินขับเคลื่อนกระบองเหล็กแล้วก็หมาฟ้าบ้านครับฝั่งสีแดงนะครับมีตัวละครอย่างปู่บอมครับเจ้าเกียโรนะอัศวินขับเคลื่อนนะครับเกลวินแล้วก็กระบองเหล็กแล้วก็ตัวละครอย่างโซนิกร่างสองนั่นเองนะครับสัปดาห์นี้เป็นการแบน เอ่อวันนี้เนี่ยเป็นการแบนตัวละครอย่างโบรอสกับด้วงร่างสองนั่นเองนะฮะโอเคจัดทัพประมาณนี้นะครับฝั่งเขาก็โอเคนะครับใส่เม็ดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมาเปิดมานะครับเป็นฝั่งสีแดงที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าโซนิกร่างสองนะครับแล้วก็เป็นการ boost ความเร็วด้วยนะครับนี่ฮะเป็นเลือด ulti ของเจ้าโซนิกร่างสองนะครับกระบองเหล็กเนี่ยถึงกับลงไปนอนกองเลยนะครับมาแล้วกระบองเหล็กปั่นก่อนครับเสียงนี่เพราะมากนะแล้วก็รูดทีหนึ่งนะครับเกือบจะหายหมดแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะถ้าเป็นห้าดาวนะครับแล้วมีอุปกรณ์เฉพาะสามดาวแล้วเป็น passive พิเศษสองเนี่ยผมมองว่ามันเก่งกว่าตัวละครอย่างเจ้าด้วงร่างสองด้วยนะครับคือมันโหดมาก นี่ครับเป็นการรูดแบบหายรูดหายเลยนะครับไปอีกครั้งหนึ่งครับในการรูดครับแล้วก็ไปอีกหนึ่งครั้งครับหายหมดท่านผู้ชมเหลือตัวละครอย่างปู่บอมกับตัวละครอย่างกระบองเหล็กเท่านั้นนะครับจะพลิกกลับมาชนะได้หรือไม่นะครับปู่บอมเข้ามาล้มหมุนตัดเหล็กเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับตัดหิวแถวหน้าไปก่อนครับเอาเลยใน turn ที่สองครับตัวละครอย่างกระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็ปั่นไปก่อนสามตัวแล้วกันนะครับได้ ulti อีกหนึ่งครั้งครับปั่นเข้าไปแล้วก็เป็นรูดอีกสามตัวครับโอ้โหอย่างเอาท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยฝั่งเรานะครับก็เหลือเพียงแค่สามตัวนั้นนะครับสวนกลับไปบ้านนะครับปู่บอมลงไปนอนกองหนึ่งครั้งครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาครับสวนกลับมาอีกสามครั้งครับเอาเลยฮะสวิงขับเคลื่อนครับขอปาดขึ้นหน่อยละกันนะครับโอ้โหแต่ว่าสวิงขับเคลื่อนฝั่งเราเนี่ยจะได้กายดาบไหมครับ จะได้ถือดาบไหมไปแล้วกระบองเหล็กปั่นมาก่อนครับโอ้โหไม่ได้ถือท่านผู้ชมโอ้โหบาคุซันร่างปีศาจมาก็หายเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างตัวละครอย่างกระบองเหล็กครับโอ้โหอย่างเอาฮะกระบองเหล็กเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามันเป็นแบบตัวละครที่ขึ้นห้าดาวห้าดาวม่วงได้แล้วก็อุปกรณ์เฉพาะเกินสามดาวแล้วก็ passive พิเศษเนี่ยเป็นสองเนี่ยมันคือตัวละครที่โหดมากนะครับมันฆ่าด้วงได้แบบดีจัดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปดีกว่านะครับเอาแบบมีด้วงบ้างดีกว่านะเพื่อจะได้เห็นเลยนะครับว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับโอเคทีมนี้แล้วกันนะครับแต้ม สองพัน แปด เจ็ดสิบสาม นะครับกับ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม นะครับโอเคเปิดมานะครับก็เลือกมาเป็นตัวละครอย่างเกียร์โลปู่บอมแล้วก็เจ้าบาคุซันร่างปีศาจนะครับฝั่งเขาจะเลือกแบนตัวละครอย่างเจ้าบาคุซันร่างปีศาจของเราทิ้งไปครับเลือกมาเป็นจักรพรรดิเด็กเกนจิไรเน่นแล้วก็ยุงนะครับเขาน่าจะแบนตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กทิ้งไปนะ โอเคเรียบร้อยครับสองตัวสุดท้ายครับกระบองเหล็กกับด้วงครับป้องกันการโดนแบนครับฝั่งเขาก็เลือกสองตัวสุดท้ายเป็นกระบองเหล็กกับด้วงเหมือนกันนะครับเอาแล้วฝั่งเราใช้เป็นคอปู่บอมเลเวลหนึ่งนะครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาครับเปิดมาครับเป็นฝั่งสีน้ำเงินที่ได้เปิดก่อนนะครับโดยเจ้ากระบองเหล็กนั่นเองนะครับทับหน้าหมุนไปก่อนเลยครับใส่เกียร์โลอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งนะครับโอ้โห อย่างแรงนะครับอาชูราโหมดขึ้นทันทีครับเข้าไปที่หนึ่งแสนสามนะครับเอาเลยฮะยุงจิ้มตามไปครับกระบองเหล็กฝั่งนู้นครับไม่ยอมครับปั่นเข้ามานะครับโอ้โหยังเอาท่านผู้ชมเกนจิไรนิ่งกับตัวละครอย่างเกียโรฝั่งเรานี่ก็หายไปเหมือนกันนะครับไปยุงได้ ulti ใส่กระบองเหล็กหนึ่งครั้งครับเป็นการแก้แค้นไปครับดวงฝั่งเขาครับสวนกลับมาบ้างครับข้างเหมือนกันครับออโรราสีม่วงครับดุดันเหลือเกินนะสวนกลับไปครับเมื่อกี้นายต่อยใครเข้ามาที่ล้านสามแสนนั่นเองนะครับ แม่ พูดผิดนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นนะฮะตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กร่างสองเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่หนึ่งหกได้เรียบร้อยแล้วนะครับมาฮะปืนใหญ่ของจีนอสนะครับยิงเข้ามาครับติดเผาไหม้ทางด้านของตัวละครอย่างอาชูราครับอัศวินขับเคลื่อนครับขอพลาดหนึ่งทีครับแต่ว่าไม่เข้าเลยนะเอาเลยฮะต้องเป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กครับในการโค่นด้วงครับปั่นไปทีนึงครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามเข้าไปครับโอ้โหอัศวินขับเคลื่อนเกือบแตกเหมือนกันครับไปเลยครับด้วงต่อยอัศวินขับเคลื่อนลงไปก่อนครับเพื่อเป็นการปราบปรามด้วงนะครับโดยการปาดของตัวละครอย่างกระบองเหล็กท่านผู้ชมโอ้โหจะตายเอานะครับเรียบร้อยครับด้วงฝั่งเรานี่หายไปก่อนเลยครับกระบองเหล็กฝั่งเราพยายามเข้าไปปาดเขาอยู่นะครับด้วงฝั่งเขาได้สวนกลับคืนมาบ้างครับฝั่งเราลงตายอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับด้วงมาแล้วฮะเราปั่นเข้าไปครับด้วงฝั่งเขาก็ตายเหมือนกันแต่ว่าด้วงฝั่งเราโดนสะท้อนตายเหมือนกันครับเอาเลยครับเป็นการเจอกันเลยครับแต่ว่าฝั่งเขานะครับยังมีการกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหแต่ว่ากลับมาก็หายทันทีนะครับคือแรงมากนะครับตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะครับก็คือถ้าปั้น damage เยอะๆเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นของพวกคุณกัมแมนนะครับเราจะได้เห็นได้เลยนะว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยสามารถพลิกได้เลยนะครับกับพลังห้าสิบล้านกับพลังหนึ่งร้อยล้านเนี่ยยังเกือบชนะได้โดยตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ ถ้ายังไม่ขึ้นห้าดาวเนี่ยยังมองว่าเป็นตัวละครที่อ่อนแอนะครับพอขึ้นห้าดาวแล้วเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับโอเควันนี้นะครับเป็นการแบนตัวละครอย่างด้วงกับจักรพรรดิเด็กร่างสองนะครับเลือกมาครับโดนแบนตัวละครอย่างนกฟีนิกซ์ครับเรียกว่าเป็นบาคุซันครับจีนอสอัศวินขับเคลื่อนครับโดนแบนตัวละครอย่างบาคุซันแน่เลยโอเคครับแล้วเลือกมาเป็นสองตัวสุดท้ายครับเป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กกับโบรอสร่างสองนั่นเองนะครับรอบนี้เรามาดูโบรอสบ้างนะ อ่ะจะมาดูกันนะครับว่าจะไถ่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยได้หายไหมนะครับ <laughs> คือเนื่องจากตัวละครมันตายเกิดด้วยเนาะกระบองเหล็กนะครับมันเลยเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยและคือตายเกิดนี่คือไม่สนเพื่อนร่วมทีมเลยไปครับโบรอสได้ถ่ายก่อนเลยครับ สองแสนห้าหมื่น เลยครับฝั่งเขาก็ถ่ายคืนบ้างครับไม่น้อยหน้ากันครับ สองแสนหนึ่งหมื่น ครับแต่ว่าที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นว่า damage ไม่ค่อยเข้าเนี่ยคือไปโดนลูกน้องของโบรอสกันนะครับลูกน้องของโบรอสเนี่ยจะระเบิดได้นะนี่ครับระเบิดเข้ามาที่ สามแสนสี่หมื่น นะครับกระบองเหล็กตามเข้าไปปั่นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เลยนะโอ้โหนี่คือการตีปกติหรือเปล่าครับไปเลยฮะจีนอสยิงเข้าไปครับติดเผาไหม้เยอะมากครับสี่ตัวท่านผู้ชมปูบอมตีเข้าไปครับตัดหิวไปก่อนตัวหนึ่งฝั่งเขาเข้ามาตัดหิวเหมือนกันครับเอาเลยฮะจีนอสฝั่งลาวตั้งป้อมยิงคืนหน่อยละกันครับเข้าไปที่เท่าไหร่โอ้โหแรงเหมือนกันนะแล้วก็ติดเผาไหม้ไปถึงสามตัวเหมือนกันนะครับมัมมี่เกียโรตีปกติไปครับนี่ครับโบรอสจิ้มตามทันทีฮะไปครับอัศวินกับเพื่อนครับง้างปาดแจบเข้าไปนะครับฝั่งเขาไม่ยอมครับขอปาดคืนบ้างละกันตัวยังเป็นร่างถือกระเป๋าอยู่นะครับยังไม่แรงเท่าไหร่ครับต้องสี่ stack ก่อนแล้วนะไปครับโบรอสไถแทะๆๆเข้าไปเลยครับสองแสนหนึ่งนะฮะเอาเลยฝั่งเขาไม่ยอมครับขอไถ่บ้างละกันโบรอสตัวไหนตัวจริงครับไถ่เข้ามา สองแสนสองหมื่น นะครับโอ้โหลูกน้องโบรอสหมดเลยครับตอนนี้เนี่ยเป็นการปาดกันเข้าแบบเนื้อๆแล้วนะฮะกระบองเหล็กเก็บงานเรียบร้อยครับโบรอสเกือบแตกเหมือนกันครับสำหรับฝั่งสีแดงครับฝั่งเขาเข้ามาสวนบ้างครับรูดรูดรูดครับโอ้โหฝั่งเราหายท่านผู้ชมไปเลยครับโบรอสฝั่งเราครับกระบองเหล็กแรงเหลือเกินครับทนไม่ไหวฮะจีนอสขอยิงสวนคืนบ้างแล้วกันนะครับเข้าไปฮะติดเผาไหม้แต่ว่าไม่เห็น damage นะครับไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันไปฮะสวิงขับเคลื่อนปาดไปทีนึงแล้วแรปเข้าไปนะครับจีนอสฝั่งนู้นเนี่ยเครื่องตกเหมือนกันฝั่งเขาเข้ามาปาดบ้างนะครับจีนอสฝั่งเราจะตายไหมยังไม่ตายครับยังยืนได้อยู่เอาเลยฮะโบรอสฝั่งเขาได้ไถเข้ามานะครับจะทะลุหรือไม่บับเข้าไปนะครับโอเคยังไม่ทะลุนะครับกระบองเหล็กรูดครับรูดเข้าไปรูดเข้าไปครับตายหมดฮะท่านผู้ชมเอาเลยฮะฝั่งเขารูดกลับมาบ้างครับฝั่งเราก็ตายหมดเหมือนกันเอาละจีนอสฝั่งเขาลุกขึ้นมาก็หาไปก่อนละกันนะครับเป็นการหนึ่งหนึ่งกันระหว่างตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กร่างสองอีกแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชมต้องบอกเลยครับว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กร่างสองเนี่ยเป็นตัวละครที่หนึ่งหกได้นะครับก็ แนะนำนะครับคือ มันไม่ต้องมีตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กในไม่ได้อีก คือตัวละครคลาส เอส เอส อาร์ บวกทุกตัวนะครับสำคัญหมดนะเพื่อนๆควรจะวางแผนเพื่อให้ได้ตัวละครพวกมันทุกตัวด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้อนาคตด้วยแหละนะว่าในวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งธันวาเนี่ยมันจะเป็นตัวละครอีกนะครับมันอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสุ่มไปตาม meta นะครับก็ meta นี้เนี่ยเป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กจริงๆครับโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ